สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น รถตัดหญ้านะครับ นั่งขับโอเลตครับ เครื่องยนต์อยู่ที่เก้าแรงครับ สภาพน้องๆของใหม่ครับ ตัวนี้ ใช้งานน้อยมาก สภาพเครื่องนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูถังน้ำมันครับ ไม่มีตำหนิเลย อันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมไม่ผ่านการทำสีนะครับ ขาวจั๊วะ นี่ครับ ไม่ผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้น ล้อสีเดิมหมดทุกอย่าง ครับสีเดิมหมด ครับดูช่วงล่าง สีเดิมหมด เครื่องดีเครื่องนิ่ม ใบตัดอยู่เต็มเปี้ยนะครับนี่ครับสีเดิมครับ ทุกอย่างสีเดิมหมดละคันนี้ รถสวย อาร์ เอ็ม แปดสอง ตัวนี้ เครื่องยนต์เก้าแรง เป็นคาวาซากิครับ เครื่องยนต์คาวาซากิเก้าแรง เกียร์ธรรมดาครับ ใครกำลังหาอยู่รีบเลยครับ รถสวยๆอย่างนี้ หายากมีคันเดียวครับ สวยๆอย่างนี้ รุ่นนี้สวยๆ